รีวิวการติดตั้งหลังคา apvc ตราเบสเซอร์ งานบ้านแถวนวลจันทร์ หลังคาเดิมร้อนมาก เวลาฝนตกส่งเสียงดังลั่น รบกวนเพื่อนบ้าน จึงเปลี่ยนมาใช้หลังคา apvc ตราเบสเซอร์ เสียงเงียบและกันร้อนได้ดี หลังติดตั้งหลังคา apvc งานต่อเติมอาคารที่นาคนิวาส ลูกค้าต้องการหลังคาที่กันร้อนได้ดี ราคาคุ้มค่า ฝนตกเสียงไม่ดัง หลังคา apvc ตอบโจทย์ทุกปัญหา คุณสมบัติครบตามที่ลูกค้าต้องการ หลังติดตั้งหลังคา apvc งานติดตั้งที่จังหวัดนครปฐม ลูกค้าไม่อยากติดฝ้าหรือฉนวนกันร้อนเพิ่ม ช่างแนะนำหลังคา apvc มีฉนวนกันร้อนในตัว ไม่จำเป็นต้องติดเพิ่ม ทนได้กับทุกสภาพอากาศ หลังติดตั้งหลังคา apvc งานเปลี่ยนวัสดุหลังคาแต่ใช้โครงเดิม หลังคาเดิมเป็นแบบใส เกิดคราบเยอะมาก อีกทั้งยังแตกลาย ช่างแนะนำหลังคา apvc ชนิดใสขุ่น หมดปัญหาเรื่องคราบ ไม่แตกลายงา หลังติดตั้งหลังคา apvc งานบ้านแถวจามจุรี ลูกค้าเคยใช้หลังคา apvc ตราเบสเซอร์ และมีการต่อเติมเพิ่ม และลูกค้ายังคงมั่นใจเลือกใช้หลังคา apvc อีกครั้ง หลังติดตั้งหลังคา apvc งานติดตั้งทับหลังคาเดิม จังหวัดนนทบุรี หลังคาเดิมเป็น ซี แพ็ค ที่มีน้ำหนักมาก มีปัญหารั่วซึมเยอะและสะสมความร้อน แนะนำติดหลังคา apvc ทับ โดยไม่ต้องรื้อ จบทุกปัญหากวนใจ หลังติดตั้งหลังคา apvc